อุ๊ยเข้ามานะผมก็งงเหมือนกันอุ๊ยอะไรนะ อะไรจะหายไวขนาดนั้นฮ่าฮ่าฮ่าจังหวะนี้ผมของขึ้นเลยครับผม ก็สวัสดีครับทุกคนผมก็ได้เลือกตัวสุดท้ายนะครับนะคนนะ ก็กดเป็นนาคอสนะครับเอามาล้วงนะครับ ก็ค่อนข้างเล่นยากอยู่นะครับตานี้ก็มีอาเซนก้ากับฟินิกนะล้วงยากนะครับสองตัวนี้ แล้วก็เขาปิดลิงมานะครับเป็นลิงระดับเม็ดม่วงนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูเกมครับว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ผมก็ฟาร์มมาจบเลสเหมือนเดิมนะครับนะ คือล็อกซี่ชนกับไบรอนมันเป็นตัวที่ ผมมองว่าไบรอนได้เปรียบนะครับไบรอน buff มาโคตรโกงนะ ทีมเราก็ รายงานนะครับจบบนนะผมก็มาดักตรงนี้นะเอลสูยิงไม่โดนครับผมก็ไปสะกิดแล้วก็ อันนี้เสียเลือดฟรีนะครับผมเข้าไม่สวยเลยนะครับช็อตนี้ ก็คือมี2ทางเลือกครับให้รีไม่ก็เก็บ rune นะครับแล้วก็เลือกนะตอนนี้ผมเลือกที่จะรีนะครับนะ ก็รีเสร็จนะครับผมก็มายืนดูนะครับเขาตีมังกรเขาลากมังกรเข้าพุ่มนะ อันนี้ผมกะเวลาไปผิดไปนิดนึงมังกรมันตายก่อนนะครับ ผมก็เลยตายเลยครับเข้าช็อตนี้นะ ทุกคนครับตอนที่ผมตายนั้นนะครับ ผมก็ได้ ซื้อของอยู่แต่ว่าลิงก็อุ๊ยนะครับ อุ๊ยเข้ามานะผมก็งงเหมือนกันอุ๊ยอะไรนะ เดี๋ยววันนั้นนะครับ อะไรจะหายไวขนาดนั้นฮ่าฮ่าฮ่าจังหวะนี้ผมของขึ้นเลยครับผมนะ ผมบอกเลยนะช็อตนี้ผมของขึ้นเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้เขาระดับเม็ดม่วงนะเขามาแบบนี้เหมือนมา buff กันเลยนะ จากนั้นผมก็ตั้งใจฟาร์มมาครับ นะอันนี้ ไบรอนก็พยายามคุม dark นะครับ อันนี้ทีมผมเล่นโคตรยากนะครับ ไบรอนเล่นเยอะนะครับ ผมก็เก็บไบรอนไปนะ โอเคอาเซนก้าผลัก นะ ทีมเขาเล่นโคตรดีนะ จังหวะนี้ผมต้องเอาเทนครับ passive เขานั้นจะหมดแล้วผมเลยเลือกเอาเทนนะได้มา2ตัวครับ ตอนนี้ผมค่อนข้างอุ่นใจแล้วนะครับเพราะว่าผมฆ่าได้2ตัวนะถึงทีมผมมันจะตามนะลิงมานี่ผมหลบได้นะครับ จังหวะนี้ผมไม่เอาอะไรทั้งสิ้นครับผมจะเน้นแต่ลิงยับๆนะ ผมบอกรองเท้าเลยนะครับนะผมบอกเลย แบบว่าเอาไว้ขัดเลยนะครับนะบอกเลย เวลามันใส่ผมผมรอส่วนนะครับ นะอันนี้เราก็ตี buff ตามไปก่อนครับ บอกเลยอยู่ดีๆก็มา buff กันครับผม ของขึ้นนะครับบอกเลย เราก็ฟาร์มไปก่อนนะ นี่ก็ค่อยๆฟาร์มไปครับมันอาจจะน่าเบื่อนะครับช่วงนี้ คิดการใหญ่ใจตรงนี้ครับ มาผมลืมบอกนะครับอันนี้เป็นทาชิโรมนะ ก็ ฟินิก โคตรสวยนะ แต่ว่าที่ผมก็ได้นะอันนี้ผมยืนว่าไปนะครับผมรู้ว่าผมไม่ไหวนะ โดน shutdown เลยนะครับผมฆ่าคนเดียวไป3ตัวนะเงินค่อนข้างออกห่างนะครับ นะ อันนี้ผมก็มาฟาร์มบนอยู่นะในขณะที่ผมฟาร์มบนนั้นผมเห็นลิงออกล่างนะครับผมก็ มันยืนดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะผมจะเข้าไปดูเลสนะครับ ลิงเขาเลสไปแล้วนะ แต่ว่าลิงเขาเข้าทาชิของเราครับทาชิมันยังต้นๆอยู่นะครับยังไม่ถึงมากนะ ผมก็มายืนรอตรงนี้ครับเผื่อจะมีตัวมานะแต่เหมือนอาเซนก้าเขาจะเห็นแล้วนะครับเมื่อกี้ โอเคผมแต่ว่าออฟเราเล่นนะ ได้เซนก้ามาครับแต่ว่าลิงก็วิ่งหนีนะครับ แต่ว่าป้อมบนต้องปล่อยนะครับเพราะว่าออฟเรามาเติมนะ ลิงพยายามจะเล่นผมนะครับ ตอนนี้ผมยังสู้ไม่ได้นะเวลเขานำนะครับผมเวล8กับเวล9นะ ผมต้องฟาร์มไปก่อนครับ ผมพยายามเอาคืนนะครับ รออยู่นะ โอเคมานาหมดนะครับ ผมเห็นมีรูนอยู่กลางพอดีผมก็เลยเลือกที่จะมาเอานะ แล้วก็ได้กลางกลางด้วย แล้วเราเข้าไปตีบูต่อเลยครับ อันนี้มังกรผมคงไปไม่ได้นะ ถ้าทีมเขาอยากเอาเขาต้องแบบหาวิธีเอาเองนะครับ ผมไม่มีมานาผมไปผมก็ไปตายเฉยนะครับ นะแล้วก็เราป้อมตามอยู่ด้วยเราก็ต้องดันป้อมก่อนนะครับ ทีมเราโซนมังกรได้ทีมเขาไม่เอานะครับ โอเคไม่มีใครเอานะ มันค่อนข้างยากนะ แต่ว่าลิง ยิงได้วะผมไม่ได้ดูเลย ลิงกับมังกรนะครับ อันนี้เราได้ป้อมนะเงินมันก็เด้งกลับอยู่นะครับ ได้คนละ50เลยนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้มันจะของผมได้52นะ โอเค ทีมเราได้เงินก็มันก็จะเล่นได้นะครับ เมนางก็เล่นได้นะอันนี้ผมมากลางตามจริง ถ้าคอกันน่าจะให้เมดไปล่างเลยนะครับ ผมต้องไปล่างนะครับลิงจะตายแล้วครับ จอนี้ต้องเอาแล้วครับ โอเค นี่เอาป้อมก่อนครับ ที่ผมมีปัญหากันเล็กน้อยนะ แต่ว่า ผมไม่สนครับผมสนแต่ลิงนะ อันนี้เราเข้าฟาร์มไปครับ โอเคแล้วก็ฟาร์มไปครับ อันนี้ยุ้ยผักสวยครับ อันนี้คือออฟเราทำดีนะได้ฟินิกมา คือผมไม่ต้องห่วงเรื่องฟินิกเลยนะเพราะว่าออฟเล่นดีมากนะครับ เป้าหมายของผมตอนนี้มันไม่ใช่ฟินิกแล้วก็เซนกาแล้วนะ มันคือลิงครับ เพื่อผมจะเอาตอนซ้อนมาใส่ด้วยนะนี่ โอเคที่ผมเล่นได้นะครับเพราะว่า เราได้ป้อมนะครับเงินมันเด้งนะต่อให้ผมไม่ได้มังกรก็ตามนะ อันนี้ยุ้ยเล่นได้ครับ ผมมาปิดตรงนี้เผื่อเจ้าลิงนะ โอเคได้ลิงครับผมอาจจะมาช้านิดนึงนะครับต้องแลกเพื่อนไปนะ อันนี้ผมเห็น บ้านนะผมตีแล้ว ออกมาตรงนี้ถ้าทีมเขาไล่ป้อมแตกนะ แต่ว่าฟินิกเคลียร์ creep ulti เขาเคลียร์ creep เร็วแล้วครับ นี้ผมก็ฟาร์มไปครับ มันมี creep ชนกลางนะผมเลยเลือกที่จะเปิดของนะครับ8 นาทีแล้วด้วยเป็นอะไรที่คุ้มนะครับ มันจะได้เล่นเกมบุกนะอันนี้บอกไปทุกคลิปเลยนะครับ สำหรับการเปิดของนะ โอเค ผมค่อยๆเล่นไปครับ อันนี้ทาชิ เข้าสวยนะ ไม่รู้ว่าได้ฟินิกไหมนะอันนี้ผมรอ ผมขาดจังหวะเข้านะครับแต่ว่า ออฟขอเน้นผมนะผมก็เลยแบบเสียเลือดเยอะก็ต้องออกมาฟาร์มใหม่ โอเค น้องใจเย็นนะครับ ไม่มีลิงนะ อันนี้ผมต้องเข้าเลยครับ โอเค ถึงไม่ได้ลิงนะครับแต่ลิงตายนะเมื่อกี้ ผมเน้นยับยับบอกเลย โอเคเกิดมาผมก็มาตีแดงนะครับ อันนี้ฟินิก เข้าไม่ถึงนะเข้าไม่ถึงอันนี้โดนขัดด้วยถือว่าผมมีรองเท้านะครับ ต้องออกนะไม่อยากเอาสุดไม่อยากตายครับ อยากเน้นลิงนะ โอเคไบรอนไม่เห็นผมนะ กลับเข้ากลางนะครับจังหวะนี้ลิงหิวแน่นอน มาโดนจับพอดีปาดไปครับ สวยครับผม ไบรอนนะไบรอนหมด ulti นะแต่ว่า ulti บรีแล้วครับ ผมเลือกที่ตัด buff ลิงนะครับ บอกเลยว่าผมเอายับนะครับ ตอนนี้ เราก็แยกดันไปครับปล่อยให้ทีมเล่นบ้างนะครับ โอเคเราทำให้ขนาดนี้เขาต้องเล่นให้ได้นะครับ เทนไม่เอาจัด โอเคผมโดนดันนะ เอ๊ะ อุ๊ยเอาให้มันสุด เอาดีเอาดีถ้าได้ตายนะ ได้ครับสวยครับ โอเคเงินค่อนข้างนำนะครับ ค่อนข้างฉีกเลยผมฟาร์มอย่างเดียวแล้ว ตอนนี้ลิงก็สู้ผมไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าผมมีดาวถึกละ โอเค ใจเย็นนะครับ นี่ตีสดได้นะครับ ถ้าเรียก2,000ตีสดได้นะ สวยครับ เหมือนเขารู้ใจครับ อันนี้กดโซโล่นะลิง ใจเย็นก่อนครับ เราจะ วูบวามไม่ได้นะเดี๋ยวมันสวนตายครับ โอเค ได้ก่อเกิดแล้วนะ ผมจะสับนะ แต่ว่าลิง นิดเดียวครับ นิดเดียวจริง ตามไปก่อนครับ โอเค ทีมอยากได้บัฟนะ อ้าว โดนยก โดนยก โอ้โห ผมอยากเล่นมากนะ เพราะว่า ออฟโคตรแรงนะครับ งั้นไม่โดนครับ ต้องถอย ล็อกซี่ตายครับ ไม่ได้ดังนะ ตามจริงถ้ามีแคดดี้น่าจะได้อยู่ เอาลิงออกหัวครับ ปิดประตูตีแมวนะอย่างนี้ ลิงรอครับ ถ้าไม่มาก็ ดูของก่อนครับ น่าจะไหวอยู่นะ แต่ว่าผมขอคลิปก่อน โอเค
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together
ตอนนี้ของผมเต็มแล้วนะ
have worth.
คือผมจะขายรองเท้าออกเป็นเกาะนะครับ ในใจนะตอนนี้ ลิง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  ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ตายแล้ว โดนครับ
I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty,
โอเค เคลียร์ลิงก่อน ผมมา dark แล้วกัน เดี๋ยวสู่แยกกันนะครับ ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆนะแบบนี้ เฮ้ย แต่ว่าก็ได้อยู่หรอก เพราะว่าป้อมเราเหลือเยอะนะครับ โอเค ผมต้องออกมาหาจังหวะนะครับ ผมจะไม่เข้าไปยืนตีนะ เราต้องหาจังหวะลาดนะครับ โคตรถึก โอเค รีเจนนะครับ โอ้โลมฟิกเลยนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ออฟฟิกเลยนะ ผมตีป้อมก่อน ผมไม่กล้าเข้าไปออฟนะ นี่ตายครับ ไม่ได้เตรียมสับไว้ ออกมาครับ เมื่อกี้ว่าจะสับนะ ผมสับสนไม่ได้นะครับ อันนี้สองจิตสองใจนะว่าจะขายดีไหม คือไม่ขายมันก็ได้ damage 10% นะครับ ผมเลือกที่จะตัดสินใจขายรองเท้าออกเป็นเคียวนะ โอเค ก๊อตกำลังจะเกิดครับ เพซิฟนิดนึงครับ ลิงลิง โดน แบบนี้ไม่รอดครับ สวย
In life.
แบบนี้คือมีโอกาสได้ก๊อตสูงมานะแต่ว่า ฟินิกกิ้งไปแล้วนะครับสวย ผมมีเคียวนะ เคียวเด้งครับดีนะผมสับเคียวไว้ก่อน
Are we gonna play?
ขายเลยครับ
Ready for the show?
หวังเป็นเดอะบีนะ
You already know. Get the fuck out of my face.
ตีคองได้นะครับออกอันนี้
Man, I'm on the chase now, leave me on my own.
โอเค
Got a chance to break now,
ผมต้องมาเลยนะครับ
Take control of fate now, I control my flow.
อันนี้ติดนะ
Great how putting on a
ตามที่ผมต้องไปนะครับ
I'ma stay loud, drowning out the
โอเคโอเคโอเคนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับเราต้องไปขัดครับ คือถ้ามามันจะโดนรัดนะอันนี้คือเกือบเหมือนกันนะครับ โอเคช็อตนี้บาดเสียวมาก โอเคทีมได้นะครับโอเคโอเค ลิงไม่น่ารอดนะครับ มีบัฟดักมีอะไรด้วย เดี๋ยวสูบ ปิดงาน ไม่โดนจบแบบเท่ๆผมต้องพิมพ์นะครับผมเตรียมไว้แล้วนะนี่ ต้องพิมพ์ใส่นะครับรอรอรอ เดี๋ยวมันจะโดนนะครับเราต้องใจเย็นนะ ตามจริงจะพิมพ์แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันตั้ง16 นาทีนะ โอเคลิงตายนะ ผมตีปั๊มแล้วผมพิมพ์เลยนะครับ เรียบร้อย ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูสกอร์ครับ
You got one life, so live it right. Keep your friends tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right. 'Cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh?